อย่าลืมเด้อ หกงวดนี้อาจสิกลับหัวเอ้ยเก้างวดนี้อาจสิกลับหัวก็ได้ อาจสิกลับหัวเป็นหกก็ได้ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าก็ได้ หกศูนย์สี่ หกศูนย์สาม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ บ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวดของบ่าวหน่องเองครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับเลขบ่าวหน่องให้มางวดนี้ สี่หาง สามตัวหนึ่งหางแล้วก็สองตัว สามหางครับ มักบ่มัก จังพิจารณาเอาเด้อครับเด้องวดนี้สิเป็นตัวใดบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่า บ่าวหน่องมักบ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟังเลขตัวนี้ มีความหมายครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ทันบอกดอกว่า เป็นเลขมาแต่ไส แต่ว่าจะให้ตัวเลขไปก่อน งวดที่แล้วเนาะน่าเสียดายเนาะสามสามหกกับสองหนึ่งหลายคนก็ถือส่วนมาก เลขสามโตคนบ่ถือดอกส่วนมากคนสิถือเลขสองโตก็คือ สามหกกับสองหนึ่ง สองหนึ่งนี่ถามว่ามีคนมักบ่ บ่มีไผมักเลยเลขสองหนึ่งแต่ว่า มีคนถูกครับ มีคนถูก บ่าวหน่องก็เลยว่า เป็นหยังบัดให้เลขมา อัน โค้งสุดท้ายเป็นหยังคือบ่ถือ คือบ่เข้าแต่ว่าบัดเจ้าของไปซื้อเองคือถือเพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ยบ่าวหน่องเอ้ย อัน เพิ่นมาขายให้บาทสุดท้ายเพิ่นว่าสินะ ลอตเตอรี่เพิ่นเหลือ สองหนึ่ง เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าใบ เฉพาะเลขสองหนึ่งเด้สองหนึ่งกับหนึ่งสองนี่ รวมกันแล้วบ่แม่นหน่อยใบเพิ่นก็เลยเอามาขาย เพิ่นก็เลยเอามาเหมาให้ คือคือเจ้ผาแดงครับ เจ้ผาแดงเพิ่นถือสองหนึ่ง เงืดหลายไหม ถือสองหนึ่ง สิบกว่าใบ โอ้ยสุดยอดแฮง เพิ่นว่าซื้อให้นำแน่คนขายลอตเตอรี่น่ะสองหนึ่งกับหนึ่งสองนั่นซื้อให้แน่ ข่อยย่างมานี่นี่ อีกบ่โดนนี่เลขก็สิออกแล้วเพิ่นว่า บ่มีคนซื้อเพิ่นว่า เลขแปลกแฮงบ่มีคนซื้อเลขตัวนี้เลยว่าซั่น เราก็เลยได้เหมาเอาของเขา เราก็ถือครับสองหนึ่งว่าซั่น สิบกว่าใบ โอ้เพิ่นว่าบัดเพิ่นว่าบัดเลขเก่งเจ้าของบ่เข้า บัดมาเข้าบัดมาถือมาถือเลขอัน ลอตเตอรี่เขายัดใส่มือว่าซั่น <laughs> เอาโชคไผโชควันเนาะครับเนาะ แล้วก็ เลขสามสามหกผู้ใดจำได้บ่ เลขทะเบียนรถหลวงปู่สวงครับรถเก๋งเพิ่นน่ะที่บ่าวหนองเคยเอาลงคลิปแล้วรอบนึง ว่ามาส่องเลขรถหลวงปู่น่ะ ทะเบียนสามสามแปดหก สามสามแปดหกงวดว่าหันบ่มีผู้ใดซื้อบ่มีผู้ใดถือ มาออกงวดนี้ โอ้ยเงือดไหลว่าซั่น เนาะ เงือดไหลเงือดไหล ยอมยอมยอมแต่ว่าเลขสามหกนี่คนถือหลายอยู่เพราะว่า งวดก่อนๆมานี่ สองสามงวดมานี่ เพิ่นให้เลขสามหกหกสามไว้ก็ค่อนข้างจะหลายคน เนาะครับเนาะค่อนข้างจะหลายคนน้องลามันก็ยังถือเด้ น้องลาก็ถือ เลขฝันเธอก็ซื้อ เลขรถตะไคร้เธอก็ซื้อ ที่เพิ่นถือสามหกนะ เพิ่นซื้อเลขรถตะไคร้ครับเลขรถตะไคร้สามเก้า เพิ่นว่าปะ เลขเก่ามันคือมาหลายแท้เพิ่นก็เลยซื้อสามหก เพิ่นก็ถือครับแต่ว่าได้บ่หลายดอกเพราะว่า ในภาษาเพิ่นเนาะซื้อเลขก็ซื้อบ่หลายโตดอกซื้อสิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็ดีใจแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าน้องหลายยังมักอยู่เด้อเลข เก้าห้าศูนย์นี่ น้องหลายยังมักอยู่เก้าห้าศูนย์แล้วอีกหางนึงที่น้องหลามักก็คือ เก้าเก้าศูนย์ เลขรถตะไคร้ สองคันตอนนี้ที่น้องหลามักก็คือ เก้าห้าศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์ครับ จำไว้เดี๋ยวมือใดเพิ่นมาถวายรถตะไคร้ เดี๋ยวบ่าวหนองใส่เพิ่นจุดธูปแล้วก็จับลูกปิงปองฝาก เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาถวายรถตะไคร้อยู่เพิ่นว่า คอยติดตามครับ บ่แน่ครับเลขคันนั้นอาจสิมีเลขก็ได้ เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาซื้อมาก่อน บ่ซั่นคันเพิ่นบ่ไปซื้อมาเองมันก็สิให้บ่าวหนองไปซื้อมาให้ก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันครับว่า มีเลขรถบ่ก็บ่แน่เด้อเนาะครับเนาะอ่ะเว้าไปมันก็สิยาวเลขต่องวดบ่าวหนองครับบ่าวหนองให้ ไว้พิจารณาเด้อเป็นแนวทางครับเดี๋ยวได้เลขฝันหรือเลขหยังเดี๋ยวบ่าวสิมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึง แปดเจ็ดสาม หกหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ แปดเจ็ดสามหกหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหากันยาหกเจ็ดครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆเดี๋ยว หลังจากเลขออกมา คนให้เลขมาหลายแล้วล่ะเดี๋ยวบ่าวหน่องจะคอยทยอยอัดคลิปและบ่าวหน่องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเด้อ ก่อนสิเว้า ขอโทษอีหลีครับ อาจารย์นิรนามให้เลขมาโค้งสุดท้ายครับเข้าสามตัวครับ สามหกสาม เพิ่นบ่ได้ให้มาแต่สามหกสามดอกเพิ่นให้มาหลายตัวครับแต่ว่ามันติดสามหกสามมานำ บ่าวหน่องก็เสียดายแฮงบ่ได้เอาเว้า ลงคลิปบ่ได้บอก ทุกคน แต่ว่าก็บอกเป็นบางคนเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่าวหน่องติดงานคนทักมาหาบ่าวหน่องหลายครับว่าขอโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามเนี่ยบ่าวหน่องส่งให้ประมาณ บ่ถึงสิบคน ส่งเลขอาจารย์นิรนามให้บ่ถึงสิบคน บ่าวหน่องบอกว่าบ่าวหน่องบ่มีเวลา เอามาลงคลิป เบิ่งเอาพิจารณาเอา เพิ่นถูกกันทุกคนครับ ซื้อทุกหางแปลกแห่งเลขอาจารย์นิรนามให้มาบ่แม่นน้อยโตแต่ซื้อทุกหาง โอ้คนซื้อเพิ่นก็ซื้อเอาอีหลีเนาะบ่ได้เลือกเลยบ่าวหน่องถามว่า เลขออกมา บ่าวหน่องก็ทักไปถามถูกบ่ ถูกอยู่ ถูกเลขอาจารย์นิรนาม สามหกสาม บางคนก็ถูกตรงบางคนก็ถูกโตดครับ นะดีใจนำบ่าวหน่องขอตัวหลายๆเด้อครับเด้อบ่ได้ลงให้เบิ่งอย่าว่าบ่าวหน่องเด้อ <laughs> อย่าว่าบ่าวหน่องเด้อครับเด้อเดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่ครับผม แล้วเพิ่นก็ร่วมบุญมานำกันเพราะว่าบ่าวหน่องจะไปถวายเทียนพรรษา ถวายธูปเทียนพรรษาแล้วก็ถวาย อัน ของอยู่ กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบก เนาะกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบก วัดบ้านขะยูง วัดป่าโนนหนองคู่แล้วก็กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องสี่สถานที่ที่บ่าวหน่องจะไปถวายเนาะครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามว่าบ่าวหน่อง สิไปมื้อใด เพราะว่าเขาพรรษาที่ยี่สิบเอ็ด เขาพรรษาที่ยี่สิบเอ็ดบ่บ่ไปยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดได้ละภายในนี่นี่แหละแล้วบ่าวหน่องก็จะไปขอโชคนำขอโชคมาฝากทุกคนนำครับแล้วก็บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญ กับ พี พี เอฟ ซี ที่ร่วมบุญกันมาเนาะครับเนาะก็มีทั้งคนร่วมแล้วก็คนบ่ได้ร่วมก็บ่เป็นหยังครับขอแต่ว่าให้ศรัทธาหลวงปู่คือเก่าเนาะครับเนาะให้ศรัทธาหลวงปู่คือเก่าปู่ บันดาลโชคลาภให้ลูกหลานคือเก่าครับผมสาธุสาธุผู้ใด ศรัทธาหลวงปู่ก็ให้ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองถูกหวยรวยเงินไปนำกันเฮ็ดอีหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับเด้อเลขบ่าวหน่องครับแปดเจ็ดสาม หกหนึ่ง หกเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ แปดเจ็ดสาม หกหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเลขต่องวดบ่าวหน่องงวดที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะไว้ถ้าเป็นตัวเลือกไว้ถ้าลงไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สมปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ